I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GamevenomTV หรือ GamevenomTV ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้อะน่าจะ part ที่18นะฮะ เดี๋ยว part ที่10เอ๊ะ เดี๋ยว part ที่ประมาณ20 20 20ถึง23นะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เราจะชวนแขกคนที่2คนที่3มาด้วยนะครับ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจด้วยว่าจะมาหรือเปล่า
ใช่ครับ อุ้ย นะ อะไรนะ
ไม่มีแล้ว
อุ้ย อีเฉยๆอ่ะ
ต้องหาอีอ่ะ
เฮ้ย อ้าว กูซิกหมดแล้ว
ต้องใช้เหล็กสองอันนี่หว่า
อะไร
นี่ไฟก่อน
เอ้ามันไปสร้างบ้านข้างล่างเหรอ
สร้างด้านล่าง
ไปสร้างด้านล่าง
เปล่านี้มันห้องนี่เฉยๆห้องเก็บของเฮ้ย
ช่างเถอะสร้างเป็นบ้านไปเลย ไหนๆก็ทำไปแล้ว นี่คือบ้านของเราฮะ เฮ้ย แมว เอาบ้านหลังนี้แหละปลอดภัยโคตรเลย ซอมบี้เข้าไม่ได้ด้วย
ลบดิ
ไม่เรื่อง
เข้าได้นะเว้ย เนี่ยอย่างงี้มันก็เข้าได้
ในใจ
เคยลองแล้วอย่า
ทาง เอา
เอ้า มันจะเป็นห้องเก็บของอะไร
ห้องเก็บของก็ได้ แล้วบ้านเราอ่ะ เฮ้ย เจอไอ
สร้างตรงนี้ก็ได้นี่
แฟนไอน็อตจ้ะไม่ใช่ละ นี่ เมื่อกี้ผมรู้นะคุณพูดว่าอะไร ลองคอมเมนต์
ไอ้นี่คือแบบ เป็น คือพานะเป็นแฟนของโฟโต้แคสนะ
ครับ อุ้ย
เฮ้ยเราไปวิพากษ์วิจารณ์เขา
นี่เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ทำเลมาดิ
ใกล้ๆฝั่งอะ
โอ้ยโหย
เลเว้ยไอ้นี่ก่อน
เฮ้ย อาจจะบอกให้นะคนนี้เขาเป็นลูกประธานบริษัทเลด้วยนะ อุ้ย อ้าว
โอ้เหม็น
อ้าว
ไอ้นี่ว่าจริง
ใช่เหรอ
ลูกประธาน
เขาไม่ได้โม้เขาพูดจริงครับ
วันนี้กินเลี้ยงอะ
ใช่ครับวันนี้กินเลี้ยงปิดเทอมครับ เขาขนเลมผมนึกว่าเขาขึ้นมาช้าเขาอะไร นะนึกว่าโดนเลทับตายไปแล้ว อ้าว เฮ้ย
มาแบบ โดนเลทับตายบ้านได้ไง
ตกบันไดไงแล้วก็โดนเลทับปึก เพราะแต่ละครั้งคุณเอาเลมาเป็นละ
เราจะมาปลูกต้นไม้
เฮ้ยลุกขึ้นลุกออกก่อน เฮ้ยออกไปก่อน
ทำไมน้องเนรักโลก
น้องเนยไม่ใช่เหรอ
นะ
น้องเนยไม่ใช่เหรอ
แล้วก็บอกน้องเนย
ได้ดีมาน้องเนย
น้องเนรักโลกอุ้ย
อุ้ย
น้องบอลรักโลก
แป๊บนึงดิ
ฮะ
แป๊บนึงดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวสร้างประตูให้ก่อน เมื่อกี้อะไรแป๊บนึงอะไรงง
ฮะ
เมื่อกี้พูดแป๊บนึงกับใคร
เปล่า
โต๊ะอยู่ไหนวะโต๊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 ะนี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณพูดคนเดียวเหรอครับ
ครับ
อืม
วันประตูแกไม่ต้องเอาไปไหนนะ
ทำไม
สร้างอ่ะ
อืม
จะวางบนหินได้เลยเหรอ
ได้เอ้ยวางให้มันตรงๆดิ
นี่ของวันเลย
เอ้ยเราลงไม่ได้
อ้าว
แป๊บนึง
ประตูอ่ะแกนะ
รู้แล้วแป๊บนึง
อะไรวะอ้าวแกวางพื้นดินเหรอ มีไม้
แป๊บนึงดิไม่เดี๋ยวเขาทำเอง
ทำไมบ้านสไตล์เดิมนะ
ชอบแบบเนี้ย
เนี่ยเขาชอบสร้างบ้านสไตล์เนี่ย ไม่รู้ทำไมอ่ะ
เรื่องผมอะ
โอ๊ตเอาเห็ดมาฝาก ว่าเอาเห็ดมาฝาก
ฮะ
อยากผักที่เธอได้กิน ผักมีวิตามิน
เฮ้ยออกไปก่อน
ไม่ต้องกินโซเบ โจโจ
คนบ้าแค่เลาะมาฝาก
โจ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 
โอมินไม่มีวิตามิน
นี่บอลเสร็จละด้านล่าง
โอ้เอาพี่เอาแบบ
โอ้เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
เผา
โอ้เอาโคลอนมาฝาก ไหนนะ
อยากผู้มินได้ชิม อ้าว
กินบล็อกกินเข้าประตูไม่ได้นะ
เฮ้ยภูมินทำอะไรเนี่ย
นะ อะไร
วางเก้าอี้ให้มันดีๆสิครับ
ก็ดีนะนี่ไง
เอาเก้าอี้มาเดี๋ยววางให้
นี่จะเอาเก้าอี้เย่เจ๊เจ๊
เอ้ยเอาหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรเมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
เอาใหม่
ก็หันไปด้านนี้ ไม่เป็นไม่เป็น
ทำอะไรอีกเนี่ย
นี่ไงจบป่ะ
แล้วทำไมมันถึงหันไปด้านนั้นน่ะ
ไม่ได้เลยหันไปด้านนี้ถูกแล้วแก
ทำไมมันถึงหันไปด้านนั้น
นี่ไงถูกแล้ว
แล้วทำไมมันถึงหันไปด้านนั้น
ด้านไหนด้านซ้ายเหรอ
ต้องหันเก้าอี้หันเข้าหาโต๊ะไม่ใช่หรอ
อันนี้แกยังไม่หันเข้าหาโต๊ะอ่ะ
อะไรงงเนี่ยหันแล้ว
อย่า
เนี่ย
ดูจอเขาไหม
ฮะ
จะดูจอเขาไหม
ไม่ต้องหรอกเอาแบบนี้แหละเอาตามที่เขาเห็นดีกว่า ผิดอีกแก
หลายอันเดี๋ยววางโต๊ะใหม่หรือไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปตามดูคลิปเอาเองเลย เอา
จอเขาเหมือนกันอ่ะ
เก้าอี้หาย เก้าอี้อยู่กับใครอะ ทำท็อตได้หลากสีมากเลยนะครับตอนนี้
เอาโต๊ะมาดิ
อยู่ข้างบนเนี่ย
เอาโต๊ะมา
อยู่ข้างบน
ข้างบนอะไรอยู่กับโต๊ะแกแหละโต๊ะหมายถึงโต๊ะเก้าอี้อ่ะ
อ๋อ ไม่ได้นะครับของก่อน เฮ้ยให้ผิดอันเอามา
ปัญญาไนโออีก
มันคืออะไรวะ
ยาทำให้มองเห็นในตอนกลางคืน หันเข้าไปหายัง
ยัง
หันยัง
มันมีอันเดียวที่หันเข้าหา
เนี่ยหันเข้ายัง
ยัง
สองข้างข้างสองข้างอะ
ยังหันเข้าข้างเดียว
ข้างไหน
มันผิดที่ตรงข้างซ้ายอะ
เนี่ย
แล้วตรงนะ อืม
เห็นยังเห็นยังถูกปะ
หืม ก็ไม่ถูกอยู่ดีอะ
แกมาวางเชิญมาวางเอง เชิญมาวางเองทำไมแกยังใช้ค้อนไม้อยู่อ่ะ
ขี้เกียจอัปเกรด
เปลืองนะ
ฮะ
เปลือง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง
ใครสั่งให้มาปลูกต้นไม้ตรงนี้
แกแหละ อย่ามาเนียน
ปลูกต้นไม้อย่างนี้มันก็ไม่ขึ้นสิครับ
โอเคแหละ
เอาประตูมาวาง
อย่ามาเนียน
แกเอาประตูมาวาง
ใคร
แกแหละ
ทำไมอ่ะ
ด้านขวามันไม่มีประตู
เออ เอาหนึ่งได้ของเล่นใหม่มาแล้ว
หมวก ตัวเหลืองอ๋อย ไม่ได้ล้างหน้า
เฮ้ยไม่ใช่ อืม
ผมชื่อคิเบสกิกันนะโน่ ความฝันของผมคืออยากเป็นเพื่อนกับทุกคนในโรงเรียนนี้ เนี่ยเอาจากโรงเรียนได้โฟเฮเนี่ย ตัว
เออ
ใครดูก็
มันยาอ่อน
เอ้ามันด่ามันยาวอ่ะนะ
อะไร
นี่กระตบ
อะไรใครด่า
แย่แหละ
เฮ้ยเอานี้เปล่าให้
เอา เจาะซ้าย
อืม อืม
เจาะซ้าย
ไปดิใครห้าม
เจาะซ้าย
แต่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 
10 อันพอเช่น
เอ้ยไม้หมด เอ้ยไม้หมด
ไม่ตัดสิครับ
ก็จะตัดอยู่นี่ไง ชุบ มาดิมาดิมานี่ไง นี่ไง นี่ เห็ดมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง
แต่ปลาติดมีปลา ทองวิตามิน เพิ่มเลือดได้ด้วย
เออ
ใครเป็นคนบ้ากินปลาทอง
กินปลาทองเราไงใช่เรีย
ไอ้น้ำอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้เอาภูมินมาฝาก อยากให้
ต้องหากระจกก่อน
ฟุกได้ชิมฮะอะไรนะ
ต้องหากระจก ต้องหากระจกก่อนถึงจะครับแก้วได้นะ
อืม
ถังขยะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอืมอืมอืม
ไอ้ถังอย่างเงี้ยมันเอามาใส่หัวได้เว้ย
ถังอะไร
ถังน้ำ
ได้เหรอ
ได้ ครับกระจก
อ๋อ เอาภูมินมาฝากทราย โอปะกังน้ำทราย
กี่อันใช้กี่อัน7 อัน
ไม่รู้อ่ะ ไปที่เตาเผาดิ โอ้เอาภูมินมาฝาก
โจโจโจ
อยากให้ ได้ชิม
นี่มันมี
ฮะ
ในถังขยะทำอะไรได้วะ
ก็ใส่ของไง
ใช่เหรอ
อืม
มันจะทิ้งนะ
ฮะ
จะทิ้งนะ
ก็เหมือนกับที่ใส่ของเหมือนกับกล่องใส่ของแหละ
ที่ใส่ของเฉยๆ
เออ ก็เหมือนกับของที่เราใส่เข้าไปมันเหมือนทิ้งแล้วอ่ะ
กล่องนะ
อืม
เหมือนเป๊ะเลย
โอ้เอาภูมินมาฝาก อุ้ยอืม
เมื่อกี้อะไร
ตอนรับได้ดีมาก
ไม่มีน้ำแถวนี้เลยเหรอวะ
ฮะ
มีน้ำแถวนี้
เห็นมีปะ เออ
เจอละ นี่มันต้องกาบาโดบาโดบาโด
อ้าวปลาเลย โอ้เอาไอ้บ้ามาฝาก
ตุยตุย โจโจโจ
ภูมินมีวิตามิน
อยากจะให้คน ว่า เนี่ย สุดยอด
ฮะ ว่า
เม
ตุ้ย
เฮ้ยมันครับหัวปลาทองอ่ะ
เห็นได้ปะ
โอ้มันต้องมีนั้นน่ะเครื่องนั้นน่ะ
เครื่องอะไร
เครื่องนั้นน่ะ
เครื่องอะไร
มันเอาไว้ครับพวกอะไร
เบียร์ อ๋อ
ยังไม่มีเว้ย แต่ทอยเล็ตทำอะไรได้วะที่มันเป็นชักโครก
ไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย เจ็บ
เฮ้ยมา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 
ตุอันเนอร์
อืม
ปัญหาไหนเกมนี้มันไม่มีวันพังเนาะ
เออว่ะ
มันจะมีช่วงพิเศษนะครับใน Terraria ที่เราจะมาสู้กับมอน
ใช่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 ความคิดคุณนี่แจ่มแจ่มจริง
และเราจะใช้สูตรก็ใช้สูตรถูกต้อง
ๆเออใช่ อืม โอ้โหย
part หน้าแล้วอะ part พิเศษ part หน้า
พันหน้าเลยเหรอ 6 4
ไปหาต้นไม้มาปลูกดีกว่า
อ่า
ดอกตะวันอยู่ด้านข้างดีกว่า แล้วก็เป็นนักปรุง
เอาไม่ใช่ครับ คุณอย่าใช้คำอะไรแบบนี้ในที่แบบนี้สิครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับขอบคุณที่เตือนครับ
ขอบคุณทำไมครับ
ไม่รู้ครับ
อ่า
นี่เมื่อกี้อะไรวะไม่รู้อ๋อข้ามเขตเมือง ชื่อ MTG PDG TV สกิตดีทีวี
อืม อืม
นี่ดอกทานตะวันอยู่นี่ใช่ไหมมันไกลกัน เจอเวลถูกจะด้วย
โอ้ยช่วยดิลืมน้
อุ๊ยอุ๊ย สลาม สลามเกียนสลามเกียน ไม่ได้ขาแม่
ำอืม
แบบรูปหล่อมันหอ
อืม
บอลแกเห็น item หนึ่งยัง
อะไร
ที่มันเป็นเปลือกหอยอ่ะ
อะไรวะ
item เปลือกหอยอ่ะ
อันไหน
เปลือกหอยสีชมพูอ่ะ
อันไหน
item เปลือกหอยแค่นี้และรู้ป่ะมันทำอะไรได้
อะไร
มันจะกลายเป็นปลาหมึกอะไรไม่รู้อ่ะในถ้ามันอยู่ในน้ำ
ใช่เหรอ
และเราก็จะไม่มีอากาศ เหมือนอควาแมนอ่ะ
อืม
นี่เราจะมาปลูกต้นไม้ มาหัดปลูกต้นไม้บ้างเหรอ
โหก็เนี่ยเดี๋ยวปักท็อตเสร็จก็จะไปปลูกเนี่ย
พี่เจมีกระถางเหรอ
หืม
เจมีกระถางเหรอ
ใช่เหรอ
ใช้
ใช่เหรอ กระถางทำไง
เดี๋ยวดู
ก็ไม่ต้องใช้เลยนี่เนี่ย
ไม่ใช่ปลูกงั้นนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ปลูกต้นไม้นะ นี่โอเคมาดู
อืม
นี่มันปลูกได้
อืม อะไรดีวะ ภูมินให้อันนี้เปล่า ให้อันนี้เปล่า
นะ
ไม่เอา ไอเนี้ยนะ ไม่เอาจริงเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วทำไมถึงไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เอา
ไม่อยากได้
ตอบตรงคำถามเลยดิ
ไม่อยากได้เว้ย
อืม อ้าว
เราอะบ้านเราไม่มีธรรมชาติ
ทำไม
เมื่อไหร่จะปัดปูนวะ
อืม
มันจะสีแดงจากอัน
พระจันทร์สีเลือดไงบลัดมูนอะ พระจันทร์เลือด
แล้ว
ชึบ
ก็จะเยอะขึ้น
ใช่เหรอ มีด้วยเหรอ
จะติดแรงขึ้นอะ
มีด้วยเหรอ เดี๋ยวใครดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่ามันมีจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะแต่ก็น่าสนใจดีนะ
แต่ซอมบี้จะตีแรงขึ้นอะมันจะมาเป็นฝูงเว้ย
เยอะเลยเหรอ
เยอะ แบบมาไม่มีวันหยุด แล้วตอนเช้าก็หยุด
อืม เอา
ตอนเช้ามันมีวันจันทร์ที่ไหน
เออว่ะ เดี๋ยวกลายเป็นบลัดซัน
นี่เฮเมต
อ๋อ อืม
น้ำบอกเดี๋ยวให้
อ่ะ
ว่า
เอา อะไร
เอาหัวมาไหม
ให้ เท่ดีใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไอ้ถังน้ำมันไม่รู้ทำอะไรได้นะ
เขารู้เขารู้เขารู้ ฮะ
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นมาจากไหน
อะไรนะ อะไรอะไรพืชหรือขึ้นอะไรหรืออะไรงง
เลือดไม่ลดนะเว้ย
กลัวโดนลูกหลงครับ
ไม่หัดตีแรงอายอาย ตีแรงใส่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนคุณโฟโต้แคสหรอก
นี่ตบอายตบอาย ตบอาย นี่ตบอายตาแตก เฮ้ยบอลแรกเป็นแรกต้นไม้ที่แกปลูก
ต้นไม้ไหน
ที่มันเป็นดอกสีม่วง
เอาไหนวะ
ที่แกเอามาวางตรงกระถางเนี่ย
ไหนกระถาง
นี่ไงด้านบน
เอ้ยมันมีกระถางด้วยเหรอวะ
เฮ้ยซอมบี้ ไก่มันเข้ามาบ้านเมื่อกี้มันโดนซอมบี้ไล่
ใช่เหรอ
ไก่เอาไปทั่วดิโอ้โหก็โดนซอมบี้ฆ่าดิวะ
อุ้ยโอ้ย ปิดประตูให้ไกด์มันอยู่ในบ้าน
ไอ้ไก่มันออกมาเอง
เอาเหรอ ประตูหลุด วางประตูด้วย
บอกนะถ้าโดนบัตรมูนอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อะไร
ซอมบี้เปิดประตูได้
ใช่เหรอ เราก็อยู่ข้างบนดิแล้วก็ทุบบันไดทิ้งแค่นั้น อ่ะปิดละอ่ะครับพาเที่ยวอะไรไม่รู้ไปแค่นี้นะครับบายครับ